เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่าน ผ่านท่านสื่อมวลชน ผมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย วันนี้จะได้นำเรียนแล้วก็แถลงสื่อสาร ไปยังพี่น้องประชาชนถึงสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นการแถลงประจำสัปดาห์นะครับ ผมขออนุญาตเริ่มต้นนะครับ ว่า คลิปหรือการถ่ายทอดสดที่ท่านได้ชมในขณะนี้ เป็นการแถลงนะครับในวันจันทร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ต้องเรียนวันวอเวลานอเนี่ยเพราะว่า เตือนไปยังรัฐบาลด้วยนะครับว่านี่วันจันทร์แล้วนะฮะ เพราะโดยปกติที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลประยุทธ์หยุดทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ และยิ่งมาเจอสถานการณ์ว่าต้องกักตัว เข้าทางเลยครับเสาร์อาทิตย์ได้หยุดวันจันทร์กักตัวต่อ แต่ต้องเรียนว่าประชาชน ก็อยากจะบอกนะครับว่า คือกักตัวนี่กักได้ แต่ไม่ใช่กักตัวแล้วก็ไปกักความคิด กักแนวทางในการแก้ไขปัญหา ถ้าทำอย่างนั้น ประชาชน ไม่ได้ประโยชน์นะครับ ท่านที่เคารพครับ สถานการณ์การแก้ปัญหาของรัฐบาลต้องยอมรับนะครับว่าดูมาถึงตรงนี้ ถ้ารัฐบาลยังคงทำได้เพียงเท่านี้ ต้องเรียนครับว่า ประชาชนสิ้นหวังครับ ถ้าทำได้เพียงเท่านี้ ทำได้เหมือนที่ผ่านมา ไม่ยกระดับไม่ปรับปรุงไม่แก้ไข หนึ่งร้อยยี่สิบวันเปิดประเทศเปิดไม่ได้หรอกครับ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็จะล้มเหลวครับ ถ้า รัฐบาลยังคงทำได้เพียงเท่านี้ ดังนั้นวันนี้ครับ ผมจึงมาต่อยอด ความจริง บุคลากรทางการเมือง คณะกรรมการสื่อสารของพรรคเพื่อไทยก็แถลงเสนอแนะต่อเนื่องเราไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ วันเสาร์มีแถลงอาทิตย์มีแถลงวันนี้ก็ต่อเนื่อง อยากจะฝากสามเรื่องที่รัฐบาลควรจะต้องทำความจริงรัฐบาล ถูกตั้งคำถามว่า ขับเคลื่อนการทำงานด้วยเสียงด่าของประชาชนหรือไม่ รัฐบาลขับเคลื่อนการทำงานด้วยคำตำหนิด่าทอของประชาชนหรือไม่ เพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าไม่ด่าไม่ตำหนิ รัฐบาลไม่ทำครับ เรื่องแรกก็คือ เมื่อรัฐบาลล็อกดาวน์แล้วเนี่ยนะครับ รัฐบาลควรจะใช้สถานการณ์นี้ครับสกัดการแพร่ระบาด ควบคุมการกระจายเชื้อการแพร่ระบาดของโรค ไม่ใช่ใช้สถานการณ์ล็อกดาวน์นี้เพื่อการควบคุมประชาชน เพราะถ้าทำอย่างนั้นไม่เกิดประโยชน์ครับ รัฐบาลต้องเร่งครับในการตรวจเชิงรุก แยกคนแยกโรค ตรวจให้เจอครับใครติดเชื้อใครไม่ติดแล้วก็มีแผนเชิงรุกในการบริหารจัดการ รัฐบาลต้องให้ความสำคัญครับกับชุดตรวจ Rapid Antigen Test ที่ทำท่าว่าจะปลดล็อกทั้งที่จริงๆแล้ว ทั้งพรรคเพื่อไทยทั้งคุณหมอทั้งนักวิชาการ ทั้งสื่อมวลชนทั้งประชาชนเสนอแนะว่าถึงเวลาที่รัฐบาลจะต้องปลดล็อก Rapid Antigen Test แต่อย่างที่ว่าแหละครับรัฐบาลนี้เหมือนขับเคลื่อนด้วยเสียงด่าไม่ด่าไม่ทำครับ แต่จุดสำคัญต่อไปก็คือว่าเมื่อปลดล็อกแล้วเนี่ย รัฐบาลจะต้องหาแนวทางในการให้ประชาชนได้เข้าถึง อย่างรวดเร็ว และเมื่อตรวจเจอเชื้อแล้วเนี่ยนะครับ ต้องวางแผนงานเป็นขั้นเป็นตอน ต้องมีจุดพักคอย แยกผู้ป่วยที่รอห้องแยกผู้ป่วยที่รอเตียง แยกเขาออกมาจากครอบครัว และระหว่างนี้ก็ขยายศักยภาพเตียงให้ทัน แล้วก็เร่งจัดยาให้พร้อมและเพียงพอ รวมถึงทรัพยากรอื่นๆอย่าให้ขาดแคลน การดูแลตัวเองที่บ้านหรือ Home Isolation ถ้ามีฟาวิพิราเวีย ดีครับ แต่ ถ้ามีข้อจำกัด แพทย์แผนไทยหรือการใช้ยาทางเลือก เช่นฟ้าทลายโจรกระชายขาว หรืออื่นๆจะต้องมาครับเพื่อให้ประชาชนได้ดูแลตัวเองที่บ้าน ในระหว่างรอศักยภาพ ของสถานพยาบาลที่จะขยายมาเพื่อรองรับ เรื่องที่หนึ่งนะ ต้องให้ความสำคัญกับชุดตรวจ Rapid Antigen Test เรื่องที่สองครับที่รัฐบาลต้องทำ ก็คือเรื่องของวัคซีน ความจริงรัฐบาลนี้กับวัคซีนเนี่ยนะครับเหมือนงูเจอเชือกกล้วย แก้เรื่องวัคซีนนี่แก้ไปแก้มายิ่งกว่าลิงแก้แหครับ แต่ยุ่งยังไงก็ตามครับ รัฐบาลก็ต้องพยายาม ที่จะบริหารจัดการให้ได้วัคซีนคุณภาพ ก่อนหน้านี้เกิดคำถามจากประชาชนครับว่ารัฐบาลได้ระดมสรรพกำลัง ในการบริหารจัดการจัดหาวัคซีนคุณภาพ เพียงพอเต็มที่แล้วหรือยัง ที่ทำมาเนี่ยถือว่าพยายามถึงขีดสุดแล้วหรือยัง ทำไมถึงผิดพลาดล้มเหลวซ้ำซากในการบริหารจัดการวัคซีน ทำไม วัคซีนคุณภาพวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ถึงไม่เพียงพอแล้วเข้ามาไม่ได้ ไทม์ไลน์ที่วางไว้ว่าจะเร่งเซ็นสัญญาต้นเดือนสิงหาคมสถานการณ์วันนี้ครับ มันชี้วัดกันวันนี้แล้วครับ จุดพีคสุดเนี่ยอาจจะอยู่ในเดือนกรกฎาคม ดังนั้นเป็นไปได้หรือไม่ครับว่าถ้าท่านเร่งเร่งเซ็นสัญญาให้เร็วขึ้นในเดือนสิงหาคม และไม่ใช่เขาบอกว่าวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ล็อตแรก จะมาไตรมาสสี่พอเขาบอกไตรมาสสี่เราก็บอกว่าอ๋อไตรมาสสี่ก็ไตรมาสสี่ ชีวิตคนความเป็นความตายรอไม่ได้ครับ ท่านไม่คิดจะส่งรัฐมนตรี ไม่คิดจะส่งผู้แทนรัฐบาล ไปจับเข่าคุยกับเขาหรอครับ ท่านไม่คิดจะส่งคนไปเจรจาเพิ่มเติมหรอครับ ในบางประเทศเนี่ยเขาโทรหายี่สิบกว่าครั้ง ไม่รับเขาไปพบ บางประเทศ เขาสั่งสิบล้านโดสยี่สิบล้านโดสให้ไม่ได้ เอามาก่อนได้ไหมห้าล้านโดสสิบล้านโดสหรือสองล้านโดสห้าล้านโดสแบ่งมาก่อนได้หรือไม่ ทำไมท่านไม่ ใช้สถานการณ์นี้ครับทำงาน อย่างเต็มที่ เข้าถึง และบริษัทผลิตวัคซีนเนี่ยนะครับ เขามีเจตจำนงในการช่วยเหลือชีวิตเพื่อมนุษย์อยู่แล้วครับ ไม่ใช่เขาบอกไตรมาสสี่ท่านก็บอกไตรมาสสี่ ผู้มีอำนาจในรัฐบาลได้ใช้สรรพกำลังได้ใช้ความสามารถอย่างเต็มที่แล้วหรือไม่ ในการเจรจาวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ส่งคนระดับรัฐมนตรี ส่งคนที่เป็นผู้แทนรัฐบาลไปเจรจาเพิ่มเติมหรือไม่ และประเทศอื่นทำไมเขาทำได้ครับ และท่านคิดว่าเอาเข้าจริงเนี่ยวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ยี่สิบล้านโดสเนี่ย เพียงพอหรือไม่ ดังนั้นวันนี้อย่างที่ผมเรียนครับแม้จะยุ่งเป็นลิงแก้แหครับ แต่วัคซีนคุณภาพวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ต้องมาครับ คือที่พูดเนี่ยไม่ใช่เป็นการด้อยค่าวัคซีน ที่เรามีนะครับ วัคซีนซิโนแวค อาจจะสามารถช่วยได้ในระยะแรก ของการแพร่ระบาด อาจจะช่วยได้ ในสายพันธุ์ที่มาจากอู่ฮั่นบ้าง แต่วันนี้ครับ จากอู่ฮั่นมันกลายเป็นทั้งเบต้าอัลฟาเดลต้าพลัส แลมด้าก็กำลังจะมา ประเด็นคือวันนี้โควิดมันกลายพันธุ์ครับ เรายังส่งคำตอบแบบเดิมยังเป็นวัคซีนแบบเดิม มันจะแก้ไขปัญหาได้เหรอครับ ดังนั้นวันนี้เรื่องวัคซีน รัฐบาลต้องทำและต้องเร่งแก้ไขให้เร็วที่สุดนะครับ เรื่องที่สามครับ คือเรื่องของการเยียวยา ประชาชนตั้งคำถามว่าท่านคิดได้ว่าท่านจะล็อกดาวน์ครับ แต่ท่านคิดไม่ได้ว่าท่านควรจะเยียวยาไปพร้อมกัน ท่านประกาศล็อกดาวน์ก่อนไปตั้งนานนะ แต่วันนี้เพิ่งจะมาประชุมเรื่องเยียวยาทำไมล่ะครับ ทำไมท่านคิดมาพร้อมกันให้เบ็ดเสร็จไม่ได้ การเยียวยารอบนี้ครับ ต้องทั่วถึงนะ ต้องตรงกลุ่ม และต้องรวดเร็ว การเยียวยารอบนี้ ถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วต้องมากกว่านะครับ ท่านเยียวยาคราวที่แล้วเนี่ย คนติดเชื้อหลักร้อยนะครับ คนเสียชีวิตต่อวันไม่ถึงสิบครับ แต่ท่านมาล็อกดาวน์รอบนี้ คนติดเนี่ยใกล้หมื่นครับ คนเสียชีวิตใกล้ร้อยต่อวัน ดังนั้นท่านต้องเยียวยาให้มากกว่าครับ ต้องเยียวยาให้สมเหตุสมผล และประชาชนไม่ได้รับการเยียวยา ไม่ได้รับการเหลียวแลช่วยเหลือมา เป็นระยะเวลาอย่างน้อยสิบแปดเดือน ดังนั้นการเยียวยา ต้องมากกว่าครับ และต้องแก้ไขปัญหาให้ประชาชนได้จริง ชีวิต ของคนหาเช้ากินค่ำ ชีวิตของคนต่อสู้ดิ้นรน ชีวิตของคนยากคนจนครับ เงินไม่มีแม้แต่จะ ซื้ออาหาร ติดเชื้อเข้าไป โรงพยาบาลไม่พอเตียงเต็ม ก็ตัดสินปัญหาเพื่อไม่เป็นภาระของครอบครัว ท่านได้ยินเสียงร้องไห้ของประชาชนเหล่านี้บ้างหรือไม่ การเยียวยา ต้องไม่ใช่สักแค่เยียวยาครับ ต้องสมเหตุสมผลและต้องมากกว่าปีที่แล้ว เพราะความรุนแรงของการแพร่ระบาดมันรุนแรงมากกว่า ท่านที่เคารพครับ นั่นคือสามเรื่อง ที่รัฐบาลต้องไปเร่งทำ ผมตั้งข้อสังเกตว่าแทนที่รัฐบาล จะเป็นพลัง ในการขับเคลื่อน แต่รัฐบาลกลับทำตัวเป็นภาระ ให้กับประเทศชาติและประชาชน จริงอยู่ครับ เสาร์อาทิตย์ท่านไม่ทำงานแล้วครับ จริงอยู่ท่านต้องกักตัวครับ แต่ท่านต้องไม่กักความคิด เพราะที่ผ่านมาประเทศชาติและประชาชนเสียโอกาสจากความผิดพลาดล้มเหลว มานับครั้งไม่ถ้วน กักตัวแต่ไม่ต้องกักสมองครับ เช็คเช่นเดียวกันครับไม่ต้องหาคนมาตอบโต้ในโลกโซเชียล ท่านต้องลด ไอ โอ แต่ท่านต้องเพิ่ม ไอ คิว ครับ เพราะถ้าไม่มี ไอ คิว ปัญหามันไม่หยุดครับ ประชาชนไม่ได้ด้อยค่าวัคซีนครับ แต่อาจเป็นรัฐบาลต่างหากที่ด้อยค่าประชาชน อาจเป็นรัฐบาลต่างหากที่ด้อยค่าบุคลากรทางการแพทย์ ที่เอาวัคซีนที่ไม่ตอบโจทย์วัคซีนประสิทธิภาพต่ำมาฉีดให้กับประชาชนจนปัญหามาถึงวันนี้ ท่านไม่แปลกใจเหรอครับทำไมคนออกมาไล่ท่านมืดฟ้ามัวดินขนาดนั้น ทำไมคนไทยทั้งประเทศถึงลุกขึ้นพร้อมๆกันแล้วบอกว่าประยุทธ์ออกไป ซึ่งต้องเรียนตามตรงครับว่าอาจจะเป็นเรื่องยากนะครับ ในการที่จะขอให้คนที่วางแผนเป็นขั้นเป็นตอนในการยึดอำนาจ พลเอกประยุทธ์สารภาพนะครับว่าเตรียมการวางแผนมานาน เมื่อยึดอำนาจและก็สืบทอดอำนาจเข้าสู่ปีที่เจ็ดเขาก็ต้องยึดเก้าอี้เขาให้แน่นครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ ว่าตามแผนประทุษกรรมเขาก็ต้องได้ตามสิ่งที่เขาลงทุนครับแต่นี่เขาได้เกินกว่าที่เขาลงทุนไปแล้วครับ แต่วันนี้ผมขอตั้งคำถาม ไปยังพรรคร่วมรัฐบาล พรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์และพรรคอื่นๆคำถามคือ ท่านจะพายเรือให้พลเอกประยุทธ์นั่งไปอีกนานแค่ไหน ท่านจะเป็นนั่งร้าน ช่วยระบอบสืบทอดอำนาจไปอีกนานเท่าไหร่ ท่านจะอยู่ในเรือผุผุลำนี้ จนจมลงไปพร้อมๆกันเพื่ออะไร ถ้าประยุทธ์ไม่ออกครับ พรรคร่วมรัฐบาลต้องทำให้ พลเอกประยุทธ์ได้รับฟังรับทราบเสียงสะท้อนความเดือดร้อนเสียงร้องไห้และคราบน้ำตา ของพี่น้องประชาชน คำถามสำคัญก็คือว่า ชีวิตประชาชนที่บาดเจ็บล้มตายดุจใบไม้ร่วงเสียงร้องไห้ ดังระงมทั่วทุกพื้นที่ จิตใจพวกท่านทำด้วยอะไรครับ ที่ท่านไม่ได้ยินไม่ได้ฟังเสียงเหล่านั้น ดังนั้นครับ ถึงเวลาที่ท่านต้องแสดงความรับผิดชอบ ตั้งแต่ตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พวกพ้องพลเอกประยุทธ์รวมถึงองคาพยพทั้งหมด ต้องลาออกครับ เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อความผิดพลาดล้มเหลว ต้องลาออก เพื่อเปิดโอกาสให้ปัญหาของประเทศชาติและประชาชนได้รับการแก้ไขครับ นี่เป็นประเด็นที่ผมได้นำเรียน พี่น้องประชาชนผ่านท่านสื่อมวลชนที่เคารพประจำวันนี้ครับ ขอบพระคุณครับ